ให้คุณแม่กินข้าวขนมจีนแล้วก็ไข่ต้มนะครับ อ่าคำต่อไป
กินหลายคำเลยแม่
อ่ากินได้หลายคำแล้ว นะ อืม อืม
เดี๋ยวให้นี่หนาว ของจอบปัดเตยปัดมี
ผัดหมี่ผัดหมี่ เนี่ยมี อืมผัดหมี่ แม่เนี่ยเป็นคนทำหมี่อร่อยขายหมี่เมื่อก่อนตอน คำต่อไป เกินยากหน่อย อืม ได้หลายคำแล้ว ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว อืม สาวน้อยสาวน้อย สาวน้อยร้อยช่าง
แดงมั่งตา
ย่าจะเอามือมาอย่างเงี้ย วัดว่าเนี่ยคือประหลอดนะนี่คือประหลอดนะมือคนเนี่ยแม่นะ นี่คือประหลอดวัดอุณหภูมิว่าป่วยไม่ป่วยมือนี่แหละก็คือเนี่ย มาอังหน้าผากเนี้ยใช้หลังมือนะเพราะถ้าใช้หน้ามือนี้จะไม่รู้ แต่ถ้าใช้หลังมือนี้จะรู้ว่า มีไข้หรือไม่มีไข้ ตอนเด็กๆเนี่ยพอย่าอังมือแบบนี้ปั๊บก็ลูกมีไข้ก็ไปเอายาตุ๊กตายาตุ๊กตา <laughs> เม็ดสีชมพูหายด้วยยาเม็ดสีชมพูเนี่ยเนี่ย เด็กกันนะ ให้นะแม่นะ
อืม
เออหายหายหาย เออ หายเร็วเร็ว
ไปบ้าน
เดี๋ยวรับวันนี้นะ
อืม
รับวันนี้นะไปทำงานแล้วนะ อยู่ในตัวทัดแล้วนะเออ แม่ดูในทีวีนะ เพียงดูแลแม่ดีไหม
อืม
น้องเพียงดูแลแม่ดีไหม
อืม
ดีเหรอ โย่อะ
สวัสดีค่ะ
เออ
กายภาพบำบัดนะคะ
น้องพยาบาลมากายภาพบำบัดคุณแม่แล้ว กินข้าวแล้วยัง หิวข้าวอะไรยัง หิวยัง ยังไม่หิว ยังไม่หิวนะคุณแม่ยังสดใสอยู่นะสดใสอยู่ <laughs> นะคนสวยที่สุดในโลก เออ
รองเท้าพ่อเปียกเลย
เออนะ โอเค วันนี้ก็มาเยี่ยมคุณแม่นะครับ
แม่อยู่นี่ ยิ้มแล้ว แม่ แม่ทางนี้ แม่
แม่ไม่ค่อยยิ้มหรอกเหมือนพี่หนอมเนี่ย
แม่อยู่นี่สวัสดีครับ แม่ไปอยุธยาไหม ไปไหม แล้วแม่เนาะ
ยิ้มนิดแต่ยิ้ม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  ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเร็ว สวัสดีครับคุณแม่ เออสวัสดีครับคุณแม่ อยู่กับคุณแม่นะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ เท่าไหร่แล้วอายุอ่ะ ฮะอายุเท่าไหร่ เก้าสิบเท่าไหร่แล้ว เก้าสิบสามนะหนังตาปิบๆนะย่าอายุเก้าสิบสามปีนะ เห็นย่าสดชื่นเราก็ดีใจเนาะ มาเยี่ยมคุณแม่เทศกาลงานบุญเดือนสิบ นะครับก็ยังพอลุกเดินเข้าห้องน้ำได้ช่วยตัวเองได้ก็ แต่จะนอนเยอะไปหน่อยนะ ฮะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มให้สดชื่นหน่อยยิ้มเลย ยิ้ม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  <laughs> เออเป็นผู้หญิงที่ขยันที่สุดเลยแหละผู้หญิงคนนี้เนาะ นะครับ เป็นแม่ที่ใจดีมากนะครับไม่เคยตีลูกเลยแม่คนนี้ไม่เคยเลยสักครั้งหนึ่งจำไม่ได้ว่าแม่เคยตีเมื่อไหร่นะอาจจะใช้มือบ้างเล็กน้อยนะ ฮะ <laughs> โอเค มา มา
ร้อนจังเลย
เดินไป เดินเดินออกกำลังกาย เดิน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  มา มา เดินไหวไหม เดินไหวไหม
ไม่แกเดินได้
มาเดินมา
แกเดินเข้าห้องน้ำ
เดินมาเดินมา เออเดินออกกำลังกายบ้าง เออ เออ อ่ะเดินกลับมาเดินกลับมา เดินกลับบ้านเดินกลับมา
นะทางนี้
เดินกลับมา มา เอากลับกล้องมาเลย อื สวัสดีครับวันนี้พาคุณย่ามาเดินออกกำลังกายนะ ไหวไหมล่ะไหวไหมล่ะ วิ่งว่างได้ไหม ฮะ ไหวไหมล่ะ ไหวนะ เออค่อยๆเดินค่อยๆเดิน มา มา มือกำมือกำตังไม่วางเลยน่ะ
ไม่รู้
เออ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมเออ เดินอ้อมมา เดินอ้อมมาเดินอ้อมมา เอาละเอาละได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
คนที่อยู่ร้านที่ร้านก้อนนั้นช่วยใช่ไหม
อืม โอเค
ว่ากินอาหารเสริม นะ
ได้หนึ่งกำแล้ว โอเคไปลูกหลานกลับบ้านแล้ว
พี่พงษ์เหรอ พี่พงษ์เหรอ
กินข้าวแล้วไหม มาที่เหรอ วันนี้กินข้าวกับไรวันนี้ ฮะ กินข้าวกับไรวันนี้ ฮะ กินข้าวกับอะไรวันนี้ ฮะ ยิ้มนิดนะยิ้ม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 นิดนะ <laughs> กินข้าว กินข้าวไปไหนอ่ะ หืม ช่วยไหมนี่ช่วยไหม ช่วยไหม ช่วยอ่ะ เออสวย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 คุณย่าสวยสวย อาบน้ำบายตัวแล้วไหม ฮะ บายอะไรยัง ยิ้มมิดนะ ยิ้มมิดยิ้ม <laughs> เอออาบน้ำสบายตัวแล้ว
เย็นไหมอ่ะ ยายเย็นไหม เดี๋ยวยาย เย็นไหม เย็นไหมแต่เย็นบอก เย็นไหม
แม่ควักตังมาว่าจะให้ตังค์ ไหนเท่าไหร่ตังค์เท่าไหร่ ฮะ เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่แม่ กี่พันอ่ะ ฮะ กี่พันอ่ะ เอาไปไหนอ่ะ ฮะ เอาไปไหน ฮะ เอาไปไหนอ่ะ
เอาไปใช้อะ
เอาไปจ่าย อ่าแม่ให้ตังค์ไว้ อันนี้เท่าไหร่นะนับดูกันนี้ อ่า เท่าไหร่ล่ะ หนึ่งใบ สองใบ สามใบ อ่า สี่ใบห้าใบ หกใบเฮ้ยแม่ให้ตั้งหกพันเลย สอง สามสี่ห้าหก ไม่ให้ตังค์เอาไปใช้เหรอ ให้โบทโบทบัน ให้โบทกับบันนะ ฮะ ให้หลานนะโบทกับบันนะ นะ ใครให้อันนี้ ใครให้แม่มา ใครให้ตังค์มา เนี่ย เอา ไม่ให้ตังค์ ตังค์ของคุณแม่คุณย่าให้ตังค์ เก็บไว้เป็นขวัญถุงให้งอกเงยสัก หกล้าน หกพันหกล้านนะแม่นะ อืมตังค์ของแม่ครับ ยิ้มสักหน่อยนะ ยิ้มหน่อยตา ยิ้มหน่อย ยิ้มนิดยิ้มหน่อย อืม ให้ตังค์พันหนึ่งเลยนะล่วงเดี๋ยว
เตือนมาไม่เลยไปวันนี้ไป
วันนี้ใช่ป่ะ
ลูกเตือนกลับ
ลูกอ่ะ เออแต่พ่อมันอ่ะ เออ แต่แต่ สักมั้งไงอันนี้สักได้นะไม่ใช่ถุงนะสักนะอันนี้ผ้า